สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่างหนึ่งมาตัดต่อปลายขากางเกงยีน NUDIE ครับหรือ NUDIE JEANS นั่นเองครับตัดต่อแบบไม่ต้องใช้จักรเย็บลูกโซ่นะตัดต่อแบบจากอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยว่าเป็นอย่างไรไปดูกัน มีลูกค้าติดต่อสอบถามเข้ามาว่าช่างหนึ่งมีจักรเย็บลูกโซ่หรือเปล่าช่างหนึ่งไม่มีนะครับอันนี้จักรที่เห็นก็คือจักรอุตสาหกรรมแล้วอายุค่อนข้างมากแล้วด้วยแต่ช่างหนึ่งใช้วิธีการทำงานแบบว่า สไตล์ช่างหนึ่งก็คือความชำนาญเนาะช่างหนึ่งก็ทำตัดต่ออย่างที่เห็นครับแน่นทนตะเข็บจะโตๆเข้มๆคมๆนะครับตามสไตล์งานของช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งจะมีเทคนิคของช่างหนึ่งเองนะครับการเย็บตัดต่อปลายขากางเกง NUDIE เนี่ยมันจะเป็นเส้นด้ายเฉพาะเขาสังเกตว่ามันจะมีเส้นด้ายแบบเฉพาะเขาที่วิ่งออกจากนอกเส้นทางไปอะไรประมาณนั้นลูกค้าก็ชอบนะช่างหนึ่งก็จัดให้นะตอนแรกก็ช่างหนึ่งตัดต่อก็ไม่ได้ทำแบบนี้หรอกเห็นต้นแบบมันมาแบบนี้ช่างหนึ่งก็เลยทำแบบตามต้นแบบนะมันจะได้เป็น original ของสไตล์ของ NUDIE หรือ NUDIE JEANS นั่นเองครับไม่ต้องพึ่งจับเย็บลูกโซ่ครับก็สวยแน่นทนเหมือนกันครับเสร็จเรียบร้อยส่งงานเรียบร้อยลูกค้าใส่แล้วหล่อสุดไปเลยขอบคุณมากครับที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งเข้ามาใช้บริการแอดไลน์ติดต่องาน 0813977955 ยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยเลยครับบ๊ายบาย